สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาทำความรู้จักกับบริษัท Develop Memory Center จำกัดนะคะ หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าสถาบันความจำดีนะคะ ชื่อก็บอกชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าสถาบันความจำดี ต้องเกี่ยวข้องกับในการพัฒนาเรื่องของความจำและสมองอย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนเข้าใจแบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะ สถาบันความจำดีของเรานะคะ ได้พัฒนาต่อยอดหลักสูตรเกี่ยวกับทักษะกระบวนการคิดเพื่อเพิ่มความจำนะคะ โดยกระบวนการถ่ายทอดผ่านวิทยากร ผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ โดยหลักสูตรของเราจะถูกแบ่งออกเป็น 2 part นะคะ เป็น part ของตัวอักษรและตัวเลขนะคะ ในกระบวนการถ่ายทอดเน้นจินตนาการ จดจำเป็นรูปภาพอย่างสร้างสรรค์ จะสามารถทำให้ทุกคนนะคะจำได้เร็วจำได้แม่น และก็จำได้ยาวนานค่ะสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือบุคคลทั่วไปนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับความจำอ่านหนังสือจำไม่ได้ หรือจำได้แล้วนะคะ แต่ว่าลืมง่ายนะคะ ปัญหาเหล่านี้นะคะสามารถปรึกษาทางเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ เรามีวิธีมีเทคนิคนะคะในการถ่ายทอดให้ทุกคนรู้สึกว่าการจำเป็นเรื่องที่ง่ายอย่างแน่นอนนะคะ